สติกเกอร์นี้จะติดแกลลอนแบบนี้
จะติดกะลอนน้อยนี่ค่ะ
โอเค แต่ถ้าเป็นแบบ
นอนไม่รู้เลยค่ะ
เจลอันนั้นไม่เคยติดสติกเกอร์เลย
ไม่เคยติดเลยค่ะ
ขายไปแบบเปลือยๆเอาไปติดเอง
ไปเปื่อยไปเลยค่ะ
ลูกค้าไปติดเอง
ค่ะ
อันนี้ติดอันนี้เนาะ
ค่ะ
ติดทุกรอบไหม
ไม่ทุกรอบค่ะแล้วแต่งานเขาเร่งมา แล้วเขา เขาเร่งมาแล้วมันเขาเขาติดทางโน้นไม่ทัน แล้วเขาพวกป้าก็ต้องติดไปเขาด้วย
ไม่แล้วสติกเกอร์เนี่ยมีคนเอามาให้หรืออยู่ที่
สติกเกอร์
ค่ะมีคนเอามาให้ค่ะ
นี่ จะมีคนเอามาให้
มีเจ้าเออเจ้าของเขามีเอามาให้
อ่ะแล้วตอนนี้มีอีกไหม
ไม่มีค่ะมีแค่นี้
ฉลากมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ
แค่ถุงเนี่ยเหรอ
ค่ะมีแค่นี้
พี่ครับแล้ววัตถุดิบเก็บไว้ไหน
เนี่ยค่ะข้างๆ
อ๋อก็คือตรงนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตรงนี้แล้วเดินไปชี้ให้หน่อย ปิดตรงนี้ก่อน
ติด
โอเค แล้วไปชี้ตรงวัตถุดิบ นี่คือวัตถุดิบใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นี่คือ
อันนี้ถังเปล่า
อันนี้ผสมยัง
อันนี้ยังค่ะเพิ่งมาลงเมื่อวันเสาร์
ไอ้นี่คือคือเราซื้อมาจากใครอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เอาถังเขามาเปลี่ยน
ไม่เราเราอันนี้เราซื้อเป็นแอลกอฮอล์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
มีผสมมาหรือยังเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะอันนี้ยังไม่ไม่ได้ผสมเนี่ยเพิ่งมาลง
อันนั้นแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วไอ้พวกนี้ต้องเก้าสิบห้าหมดเหรอ
อันนั้นถังเปล่า
ไม่ถังเปล่าคือเดิมเดิมเคยเป็นเก้าห้าใช่ไหมก็คือเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ คือเอาง่ายว่าที่วางทั้งหมดเนี่ยคือแอลกอฮอล์ที่ยังไม่ได้ผสม
ใช่
ถูกไหมครับเราเอามาผสมเอง
ใช่ ค่ะ
หรือส่วนหนึ่งเราก็ขายเป็นถ้าจะเอาแบบร้อยก็เอาเอาร้อยไปเลย
เป็นอย่างนี้ไปเลยใช่ใช่ ใช่
ขายทั้งแท้ง cubic tank อย่างนี้
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดเขาจะซื้อแบ่งก็คือเอาไปแบ่ง
มีแบ่งสองร้อยห้าสิบใช่
แบ่งสองร้อยแต่ถ้าเกิดเขาจะให้ผสมเราก็ผสม
ใช่
ผสมน้ำให้
ใช่ใช่
แล้วก็ขายเขาไปแต่ขายเป็นถังน้ำเงินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ หาเงินก็ได้หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ผสมแล้วผสมได้
ผสมแบบนี้ก็ได้แต่ไม่ได้ทำเป็นขวดเล็กๆ
ใช่ ส่วนเล็กไม่รู้ข้างในค่ะมันต้องไม่มีคนงาน
โอเค
นะ
นิดนึงครับแล้วแล้วผสมนี่ก็คือว่า ผสมยังไงอะคือเอา
ก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยแปดร้อยจะดึงออก
วิธีวิธีก็คืออ๋อขูดออก
ใช่สูดออก
แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป
แล้วเอาน้ำใส่เป็นพันหนึ่ง
ตรงไหนเอ่ย
ทำตรงทำตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลย
จ้ะ แล้วก็จะมีรถ
แล้วอย่างนี้เวลาเขาสั่งซื้อครับมันยกมาใช้อย่างนี้แล้วป่ะเขามารับตัวเปล่าไปเหรอหรือว่ามันใส่แอลกอฮอล์ลง
ก็คือยกไปอย่างนี้เลย
อ๋อยกตัวเปล่าไปแล้วก็สลับกับน้ำมาเติม
ใช่
ไม่เวลาเขาสั่งแอลกอฮอล์จะมีรถใหญ่มาส่ง
แต่พอถ้าเป็นเบ้าก็คือยกเบ้าไปเลย
นี่รถรถมาทำอะไรครับ รถกระบะ
มารับ
มารับของครับ
พอแล้ว
อ๋อน้ำแข็งมาส่ง
สวัสดีครับอ่ะ
นี่ พี่
อ๋อนี่เจ้าของ
รวมๆก็ได้เนาะได้อธิบายให้พี่เขาฟัง
ตังค่าน้ำแข็งมาวางมันได้แจกมาลง
อ๋อพี่